งานศิลปะเนี่ยมันใกล้เคียงกับสภาวะ ที่จะเข้าถึงความว่างตรงนี้แล้ว ในขณะที่เขาวาดเนี่ยใจเขาไม่มีความคิดอะไรเลยมันจะกลมกลืนกับการงานเนี่ยแต่เขาไม่รู้นัยยะว่ามันจะต้องเห็นตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นความเป็นศิลปะ เมื่อใจของเราว่าง ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะเป็นหนึ่งกับสรรพสิ่ง เมื่อเราเห็นใจเราว่างเนี่ยสรรพสิ่งจะรวมลงเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือหนทางของการบำเพ็ญภาวนา ที่เรียกว่าเอกายนมัคโค วิถีของความเป็นเอกภาพของสรรพสิ่งเนี่ยคือหนทางของการปฏิบัติ ที่จะทำให้เกิดปัญญาอย่างรู้ความจริง และปัญญาตัวเนี้ยหรือสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะเป็นฐานของการคิดการพูดการกระทำประกอบอาชีพการงานอยู่บนฐานตรงนี้หมดเลย 25% 50% 75% 100% เนี่ย พุทธเจ้าท่านเริ่มตรงนี้ พายะไปขอร้องให้พระองค์แสดงธรรมที่สูงสุดให้ฟัง ท่านกำลังจะออกไปบิณฑบาต ท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอให้เรากลับจากบิณฑบาตก่อน พายะไม่ยอม ขอร้องพระองค์3 ครั้งพระองค์ก็เลย เอางี้ละกันพายะ เธอจงเห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ทราบก็สักแต่ว่าทราบ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าทราบเนี่ย ในขณะที่เห็นเนี่ยใจมันจะต้องว่างจากความคิด ได้ยินอะไรใจต้องว่างจากความคิด เราก็สรรพสิ่งที่เราเห็นเราก็สิ่งที่เราได้ยินเป็นหนึ่งเดียวกัน เนี่ยนี่คือความเป็นหนึ่งในพุทธศาสนา ที่พระสารีบุตรโตวาทีกับนางกุณฑลเกสี พระสารีบุตรต้องการจะรู้ว่านางกุณฑลเกสีเนี่ย เข้าถึงสัจจะได้ดวงตาเห็นธรรมหรือยัง ท่านก็ถามว่าอะไรคือความเป็นหนึ่ง นางกุณฑลเกสีตอบไม่ได้ เนี่ย ความเป็นหนึ่งตรงนี้แหละ เมื่อเราเข้าถึงความว่างแล้วเนี่ยสรรพสิ่งมันจะเป็นหนึ่งเดียวกันสรรพสิ่งจะเป็นเอกภาพเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามถ้าเราสังเกตหรือชำเลืองใจแล้วใจมันว่างเนี่ยเรากับสรรพสิ่งมันจะเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราไปพ้นจิตสามัญสำนึกที่มีตัวตน แต่ก่อนเนี่ยเราเดินยืนนั่งนอนเห็นได้ยินอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้ซึ่งเกิดจากความคิด เพราะฉะนั้นโลกของความคิดคือโลกของมายา ความคิดหนึ่งจะเคลื่อนไปอีกข้างหนึ่งซ้ายมั่งขวามั่งเหมือนลูกตุ้มนาฬิกามันจะเคลื่อนไปซ้ายเคลื่อนไปขวา แต่สิ่งที่เราคิดว่า กระบวนการคิดที่ลงความเห็นว่ามันสูงมันต่ำมันดำมันขาวมันยาวมันสั้นนี่คือความจริงใช่ไหม มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นเพียงข้อสรุป จากความเห็นของเราจากความรู้ของเรา เขาถึงเรียกว่ามันเป็นโลกมายาโลกของความคิดเป็นโลกของมายา
ปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬาปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อฟังอย่างเดียวไม่ได้
ต้องลอง
อ่าน หนังสือว่ายน้ำจมน้ำตายนะฮะ
เออเออใช่ใช่อ่านต้องไปไหว้
คุณอ่านธรรมะมาหมดแหละสุดยอดเลยเอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดู
เออ <laughs> เออ
เห็นนะเอาเงินไปยั่ว
เออ
หลงสีกานี่ไม่ใช่แล้ว
เออต้องมาฝึกจริงๆค่ะ
ต้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าพักผ่อนเอื่อยๆก็ต้องกระเริงมันใหม่อีก
แล้วคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์มันจะฝึกยังไง
โอ้โหคนงานเยอะนั่นแหละแบบฝึกหัดปฏิบัติธรรมเยอะมากเลย
ยังไงอาจารย์เอาไปฝึกยังไง
เอ้า ก็ลูกค้ากวนตีนก็หายใจลึกๆมองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้า
อืม
เปลี่ยนลูกค้าเป็นโค้ชชี่คุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้าคุณลูกค้าคิดว่าทำนี้ยังไงต่อแล้วคุณลูกค้าทำยังไงเจ้านายก็เหมือนกันเจ้านายคิดอะไรอยู่เจ้านายอยากเรื่องนี้สำเร็จเจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไง
แล้วถ้าเป็นเจ้านายล่ะคะ อืมไม่ได้ไปตอบโต้ไม่ได้ไปเอาชนะ
ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with coachee ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถ
ค่ะ
ธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงานอาจารย์พุทธทาสพูดตลอดเลย
ค่ะ อืม
ธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือการทำงานหน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมดอาจารย์พุทธทาสท่านสอนไว้เยอะ
อืม ค่ะ ก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทำแค่นั้นแหละแล้วก็
ฝึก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 แล้วก็ล้อมวงคุยกันบ้าง
เออ
ไปหาบัณฑิตบ่อยๆ
มีเพื่อนมีเพื่อน
สายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ไปหาหลวงพ่อกล้วยอะ
ต้อง ไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกิน2 ปี
โอ
ไม่งั้นจะหลงตัวเอง
้ อ๋อครับครับ